ที่ พึ่งทางใจครับของผมที่ผมซื้อสมัย เรียนหนังสือละ ตอนปวชหรือปวสไม่จำไม่ได้ปวชมั้ง อืม นี่ แต่ตัวก็ใช้ได้นะครับ ทำให้หลายตัวเหมือนกันนะครับ อาจารย์เขาทำไว้อะ บางอันก็เปิดแรงจนฉีกก็มีดู มีหลายรุ่นอยู่นะครับ ขออนุญาตเจ้าของหนังสือด้วยนะ แต่นี่ซื้อเองกับมือครับ ถือว่าช่วยได้เยอะนะครับ แต่ทุกวันนี้สีก็จะเพี้ยนเปลี่ยนแปลงไป แต่พอเจอรถเก่าๆก็จะหยิบมาตลอดครับตัวนี้ เยอะนะ หลายรุ่นนะครับ สมัยนั้นใหม่สุดก็น่าจะเป็นโนวาครับโนวากับ Dream เอ็ม ที เอ็กซ์ เอ็น เอส อาร์ ยังไม่มี อ้าวมี เอ็น เอส อาร์ นี่ เอ็น เอส อาร์ มีรีกราวมีอะไรด้วย เนี่ยที่พึ่งทางใจครับ